สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติล้านเหรียญ Laws coins garden นะครับ วันนี้ครับผมมีเหรียญมาให้ชมอีกเช่นเคยครับผม เป็นเหรียญพระพุทธสิงหนาท ราชนาวีนะครับผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ สร้างโดยหน่วยสงครามพิเศษ ทางเรือนะครับผมออกเมื่อปี 56 ครับผม อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ตลับเดิม ตลับเดิมนะครับนี่ครับ เนื้อเงินนะครับ มี ราคาค่างวดแปะไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในครับผม นี่ครับเนื้อเงินผิววิ้งวิ้งเลยครับ เนื้อเงินเก่าเดิมๆนะครับผม ครับที่ระลึกในการสร้าง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผม หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับ เนื้อเงินครับดูด้านหลังครับ ครับด้านหลังครับ สวยงามจริงๆครับ เป็นครุฑนะครับ หันข้างนะครับ เนื้อเงิน ผิวเก่าเดิมๆครับผม สวยงามจริงพบเจอน้อยนะครับ นี่ครับ เป็นอีกหนึ่ง รุ่นของสะสมนะครับเป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกของหน่วยงานนะครับผม ไม่ค่อยหลุดออกมาข้างนอกง่ายๆนะครับส่วนมากก็จะเป็น ข้าราชการบุคลากรทางด้านนี้ จะเก็บซะส่วนใหญ่นะครับผม ครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมชาติล้านเหรียญ Laws coins garden ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับ